แท็กภรัณยูชงหนักมากถามเกรทวรินทร์ไปไหว้พระกับใครมาผมเชียร์คู่พี่นะครับ เป็นอีกคู่ที่หลายคนลุ้นจากคู่จิ้นพระนางในจอ อยากให้เป็นคู่จริงนอกจอกันอย่างล้นหลามสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ปัณหการกับเก้าสุภัสราธนาชาติเพราะนอกจากจะถูกกระแสเชียร์จากแฟนคลับแล้ว เพื่อนๆในวงการต่างก็กระหน่ำแซวไม่แผ่วเลย ล่าสุดแท็กภรัณยูโรจนวุฒิธรรมก็ได้แคปข้อความที่คอมเมนต์คุยกันกับเกรทวรินทร์มาเผยผ่านอินสตาแกรม แอทแท็ก underscore ภรัณยูพร้อมเขียนแคปชั่นว่าพี่ครับตอบผมหน่อยครับ แอทเกรท underscore ไรเดอร์สิบพี่ไปไหว้พระกับใครครับ ผมเชียร์คู่พี่นะครับแฮชแท็กวันนั้นดีนะครับแฮชแท็กผม เอฟ ซี ร้านทองพี่นะครับแฮชแท็กเดี๋ยวไปหากล้องวงจรปิดแป๊บแฮชแท็กผมอยากนับเลขอะครับแฮชแท็กอย่าให้ผมชง ผมบอกเลยว่าเข้มเข้มเข้มโซดาน้ำเปล่าไม่ต้อง ซึ่งเมื่อเกรทวรินทร์ได้เห็นก็รีบเข้ามาตอบกลับแบบทันทีว่าเล่นกรูละอีแท็กทำเอาเพื่อนๆต่างเข้ามากดไลค์กันรัวๆงานนี้ความจิ้นยิ่งฟินแบบคูณสองใจจดใจจ่อรอคำตอบของทั้งคู่ว่าพลังเชียร์ครั้งนี้จะมีความหวังแล้วจริงๆใช่ไหมจ๊ะเกรทเก้าขอขอบคุณภาพเกรท underscore ไรเดอร์สิบเก้าสุภัสราแท็กภรัณยูภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ